มีหลายคนนะ สนใจธรรมะ สนใจอ่านหนังสือธรรมะ ฟังคำบรรยายธรรมะ แต่พอถึงเวลาปฏิบัติ มักจะมีข้ออ้างมากมาย ที่อ้างกันอยู่บ่อยๆคือไม่มีเวลาไม่มีเวลา ส่วนหนึ่งมันก็สะท้อนภาพ ชีวิตของคนสมัยใหม่นะ ที่ มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าไม่มีเวลานี่ก็ กลายเป็นข้ออ้าง ของหลายคนทั้งที่ เรื่องที่ควรจะให้เวลานี่เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะ รวมถึงการให้เวลากับลูกการให้เวลากับพ่อแม่ แต่หลายคนบอกไม่มีเวลา มีเวลาเที่ยวมีเวลาช็อป มีเวลาดู หนังซีรีส์ มีเวลาเล่นเกมมีเวลา สังสรรค์พูดคุยแต่พอเวลาปฏิบัติธรรม บอก ไม่มีเวลา จำนวนไม่น้อยนี่ มีเวลาอยู่บ้าง แต่ก็คงเพราะว่ารู้สึกว่าเวลามันมีน้อย จึงมักจะถามว่า วิธีใดที่มันให้ผลเร็วๆบ้าง ทำให้หายโกรธเร็วๆทำให้พ้นทุกข์ไวๆทำให้หายเครียดเร็วๆ บางคนยังไม่ทันเริ่มทำเลยก็ เรียกร้องแล้ววิธีที่เร็วๆ มันก็สะท้อนถึง ความรู้สึกนึกคิดของคนปัจจุบันนะ ที่ ชอบอะไรที่มันเร็วๆ ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยมันก็แปลว่าอาหารด่วน Instant Coffee นะ กาแฟที่มันละลายเร็วนะ ความสุขก็ต้องการ Instant Happiness ถึงเวลาจะปฏิบัติธรรมก็ เรียกร้องวิธีการที่มันเร็วๆ เพราะอะไรจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก คือชอบทางลัด เดี๋ยวนี้จะบูต เปิดโทรศัพท์ เปิดคอมพิวเตอร์ก็ต้องให้เครื่องมันบูตเร็วๆนะติดนิสัยเร็วๆทางโลกนี่มาใช้กับทางธรรม ซึ่งลึกๆก็คือเพราะว่า ไม่อยากจะเหนื่อย นะหรือไม่อยากจะให้เวลากับมันมาก และดังนั้นเนี่ยหลายคนพอปฏิบัติเข้าไปแล้ว ทำได้ไม่นานเลยก็เลิกแล้ว เพราะว่า ใจร้อนเห็น ผลช้า ไม่ทันใจ นั่งทำสมาธิ แค่อาทิตย์เดียวเลิกแล้วเพราะว่ามันฟุ้ง ไม่มีวิธีเร็วๆที่จะระงับดับความฟุ้งได้ เลยเลิก อีกประเภทนึงก็คือ ชอบอะไรที่มันสั้นๆฟังธรรมะ ก็ได้ธรรมะที่มันสั้นๆแต่ว่า แก้ทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว หรือว่า อย่างสิ้นเชิง เคยมี โยมคนหนึ่ง ถามหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เป็นคำถามที่คงจะแทนใจหลายคนมากนะ บอกว่าเนี่ยหลวงปู่ขอธรรมะสั้นๆเรื่องการปฏิบัติ เพื่อให้โลภโกรธหลงหมดไปจากใจ จะทำอย่างไร ธรรมะสั้นๆนะเรื่องการปฏิบัติ เรียกว่าให้โลภโกรธหลงหมดไปจากใจเลย หลวงปู่ท่านพูดเสียงดังฟังชัด แค่คำเดียวนะสตินะ ถ้าต้องการธรรมะสั้นๆเนี่ยสตินี่แหละ สั้นที่สุดแล้ว แต่ว่า เวลาจะ เจริญสติให้เกิดผล ชนิดที่ รื้อถอนโลภโกรธหลงออกไปจากใจได้นี่มันต้องใช้เวลานะ แล้วก็ต้องรู้จักใช้ในทุกที่เลย จริงๆเนี่ยสติเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะในทุกที่ทุกสถาน ทุกการทุกโอกาส และที่ จำเป็นต้องใช้มากนะคือ เมื่อเกิดการรับรู้ เรียกว่ามีสติในการรับรู้ ทุกอย่าง ที่เข้ามาทางทุกทวาร ไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ นี่สำคัญมากเลย เป็นสิ่งที่คนมองข้ามนะ หลายคนก็สนใจแต่ทำบุญหลายคนก็ สนใจแต่เรื่องการรักษาศีลแต่ว่า มองข้ามเรื่องการมีสติ ในการรับรู้ ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น คำว่าอารมณ์นี่หมายถึง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรวมทั้งธรรมารมณ์คือความคิดและอารมณ์ด้วย นี่จำเป็นมากเลยนะ มันเป็นวิธีการรักษาใจ เรารักษากายด้วยศีล นะ เรา ควบคุมกายวาจาด้วยศีล ศีลก็ช่วยทำให้ อันตราย เข้ามาสู่ตัวเราได้น้อย แต่ เรายังต้องรักษาใจด้วยนะ เพราะว่าเรายังต้องใช้ ตาหูจมูกลิ้นกายในการรับรู้สิ่งต่างๆไม่ว่าอยู่ในวัดหรืออยู่ที่ไหน แล้วยังไม่นับธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้นี่สามารถก่อความทุกข์ให้กับจิตใจของเราได้ เราจำเป็นมากในที่ต้องรักษาใจ เพื่อไม่ให้บาปและอกุศลกรรมเนี่ย หรืออกุศลธรรมเนี่ย เกิดขึ้นในใจเรา ทำได้ไงนะก็คือเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงลิ้นรับรส นะ ก็ให้มีสติ อันนี้เรียกว่ารักษาใจด้วยสติหรือว่าสำรวมด้วยสติ นะภาษาธรรมเขาเรียกว่าสติสังวร หรือที่นิยมใช้บ่อยนิยม พูดบ่อยคืออินทรียสังวร อินทรียสังวรคือการ รู้จัก รักษาใจ ไม่ให้บาป และความทุกข์เกิดขึ้น เมื่อรับรู้อารมณ์ ด้วย อินทรีย์ทั้งหก อินทรีย์ทั้งหกคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าจะมีศีลแค่ไหนเนี่ย เราก็ต้องรับรู้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์อยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักใช้สติในการ รับรู้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ใจเนี่ยไม่ทุกข์ นี่เป็นขั้นต้นเลยนะในการรักษาใจเนี่ย แล้วก็จำเป็นมากทีเดียว ผู้คนไม่ค่อยนึกถึงเรื่องการรักษาใจเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งแวดล้อม อยากให้ใจสบาย ก็คาดหวังว่าสิ่งแวดล้อมนี่มันจะ ถูกอกถูกใจ อากาศไม่ร้อนคนน่ารักพูดจาไพเราะ นะ แต่พอ อากาศร้อน คนไม่น่ารักพูดจาไม่เพราะ นะ จิตใจก็เกิดทุกข์ทันที มันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นนะ เราเลือกสิ่งแวดล้อมไม่ได้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแม้กระทั่งธรรมารมณ์นี่เราก็เลือกไม่ได้นะ แต่เราสามารถรักษาใจได้หมายความว่าแม้จะเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ความคิดอารมณ์ ที่มันเป็นลบแต่ว่าใจเรา ก็ไม่เกิดกิเลสไม่เกิดทุกข์นี่ทำได้ ถ้าเรามีสติ แล้วสตินี่มันช่วยรักษาใจไม่ให้หลงคล้อยเคลิ้ม ไปตามอำนาจของ สิ่งที่กระทบ จะเป็นสิ่งยั่วยุให้โกรธเป็นสิ่ง เย้ายวนให้เกิดความโลภ แต่ถ้ามีสติแล้วเนี่ยนะมันก็ ใจก็ไม่คล้อยตาม แต่เป็นเพราะทุกเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้สนใจเรื่องสติสังวร หรืออินทรียสังวรหรือการรักษาใจด้วยสติ หรือการมีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆเนี่ยเราจึงตกอยู่ในอำนาจของ สิ่งแวดล้อมมาก จึงเกิดความโกรธนะจึงเกิดความเครียดจึงเกิดความโลภ เวลาเปิดโทรศัพท์มือถือก็เกิดความโลภอยากได้โน่นอยากซื้อนี่ นะ บางทีก็ ติดเกม หรือว่า เผลอๆก็หลงเป็นเหยื่อของ พวกบ่อนพนันนะออนไลน์ พวกนี้เป็นเพราะมีสตินั่นแหละ นะถูกมันเย้ายวนก็เกิดความโลภ นะเกิดความอยากขึ้นมา บางทีก็ ถูกยั่วยุให้โกรธนะ เจอภาพเจอข้อมูล เจอข้อความก็ ไม่รู้จักรักษาใจก็เลยโกรธ นะขุ่นเคืองเกิดความเกลียด เสร็จแล้วก็เผาลนใจ นอกจากโลภโกรธแล้วยังหลงนะเดี๋ยวที่เป็นกันจะ หลงเชื่อนะ หลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพ นะ เขาส่งข้อความมาล่อหลอก ให้กลัว ให้อยาก แล้วก็เลยหลงเชื่อ แต่ถ้าเรามีสตินะ มันจะหลงยากนะ หลงเชื่อได้ยาก นะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยโลภโกรธหลงนี่ครองใจ และทำให้ผู้คนมีความทุกข์เนี่ยเพราะขาดสติ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้แต่จะเป็นคนที่ใช้ชีวิต แบบโลกโลกเนี่ย ไอ้การมีสติสังวรหรืออินทรียสังวร หรือการมีสติเมื่อรับรู้สิ่งต่างๆทางอินทรีย์ทั้งหกเนี่ยก็สำคัญ มันไม่ใช่เฉพาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเท่านั้นนะธรรมารมณ์ด้วย คนเราทุกข์ไม่น้อยก็เพราะธรรมารมณ์คือความคิด และอารมณ์ รวมทั้งภาพจำความทรงจำ บางครั้งเนี่ยภาพจำหรือความทรงจำในอดีตเหตุการณ์ในอดีตมันผุดขึ้นมา ไม่มีสติ ก็ไหลไปตามหน้าของมันจมดิ่งอยู่ในเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีต เกิดความโศกความเศร้า เกิดความโกรธ หรือไม่ฉะนั้นเนี่ยมันมีความคิด กังวลชวนให้กังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคต ความคิดปรุงแต่งในทางลบทางร้ายเกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นการงาน สุขภาพ ลูกคนรัก พอไม่มีสติก็หลงเชื่อ ก็เลยเกิดความเครียดเกิดความกังวล บางทีเกิดความตื่นตระหนก พวกนี้เนี่ยหลายคนไม่ตระหนักนะเป็นเพราะไม่มีสติ นะไม่มีสติ ในการรับรู้อารมณ์ ทางทวารหรืออินทรีย์ทั้งหก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง การปฏิบัติเนี่ย <coughs> ไม่ว่าเพื่อให้มีความสุขทางโลก หรือความร่มเย็น ในจิตใจหรือความสุขทางธรรมเนี่ย ให้การมีสติรักษาใจเนี่ย เมื่อมีการรับรู้อารมณ์ ทางทวารทั้งหกเนี่ยสำคัญมากนะที่ทางพระเรียกว่า อินทรียสังวรหรือสติสังวร ต้องฝึกเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ นะ แล้วมาช่วยทำให้ไม่เสียผู้เสียคน เวลาเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่น่าพอใจ เวลาเกิดความสูญเสียขึ้นมาก็ เสียแต่ของเสียแต่ทรัพย์แต่ใจไม่เสีย แล้วถ้ามีสตินะมันก็มีโอกาสที่จะเสริมปัญญาให้เกิดขึ้นกับใจด้วย เวลามีคนตำหนิต่อว่า ถ้ามีสตินะมันได้ประโยชน์นะ อย่าง ผู้ก่อตั้งเมืองโบราณเนี่ยผู้ก่อสร้างเมืองโบราณเนี่ย คุณเล็กวิริยพันธ์แกเคยพูดว่าวันไหนไม่ถูกตำหนิวันนั้นเป็นอัปมงคล แปลว่าวันไหนถูกตำหนิวันนั้นเป็นมงคล คนส่วนใหญ่ไม่ชอบคำตำหนินะเพราะว่า พอเกิดความตำหนิแล้ว มันทุกข์ แต่ที่ทุกข์นี่ก็เพราะขาดสติ ถ้ามีสติเนี่ยมันช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้เมื่อเสียงตำหนิ มันกระทบหู หรือที่ยิ่งกว่านั้นนะคือเอามาใช้ประโยชน์ นะอย่าง คนที่ฉลาดอย่าง คุณเล็กวิริยพันธ์เนี่ยพอถูกตำหนิก็ได้ประโยชน์ ทำให้รู้ว่าควรจะแก้ไขปรับปรุงงานการหรือปรับปรุงตัวเองอย่างไร อันที่เรามีสติในการ รับรู้ คำ ตำหนิที่มากระทบหู เรียกว่ารู้จักใช้ประโยชน์ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้สอนอยู่แล้วนะว่าให้รู้จักหาประโยชน์จากอนิถารมณ์ อนิถารมณ์คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ธรรมอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจรวมทั้งเหตุการณ์ที่ไม่น่ายินดีเช่นเสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกต่อว่าด่าทอหรือว่าเจอความเจ็บป่วยเจอความล้มเหลวก็รู้จักหาประโยชน์จากมัน จะหาประโยชน์ได้ต้อง รับรู้อย่างถูกต้องก่อน รับรู้โดยมีสติกำกับ ไม่ให้ใจเป็นทุกข์แล้วมันก็จะเกิดปัญญาในการใคร่ครวญ คราวนี้พอเรามีสติในการ รับรู้โลกภายนอกจนใจเนี่ยไม่เป็นทุกข์ หรือ อยู่ในอำนาจของ สิ่งเราเย้ายวนแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย ก็ให้มีสติในการบริโภคนะ สติในการบริโภค คือ ไม่ได้บริโภค เพื่อ ปนเปื้อ นะ ความอยาก ไม่ใช่กิน เพราะมันอร่อย หรือมันถูกปากแต่เพราะกินเพื่อ รักษา ชีวิตบำรุงสุขภาพ ให้แข็งแรง รวมทั้งการรู้จักประมาณในการบริโภคด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะคนทุกวันนี้เนี่ย บริโภคเยอะเหลือเกิน แล้วก็ไม่ใช่บริโภคทางปากอย่างเดียวนะบริโภค ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ถ้าหากว่าเรา มีสติสังวรในข้อแรกแล้วเนี่ย ไอ้การบริโภคทางตาหูจมูกลิ้นกายมันก็จะน้อยลง หรือมันก็จะอยู่ในความพอดี ครั้นถึงเวลาที่บริโภคทางปากเนี่ย มันก็จะมี ความ พอเพียง เดี๋ยวนี้ ไม่รู้จักความพอเพียงนะกินมาก จนป่วยหรือใกล้ป่วยเพราะว่า น้ำหนักขึ้น นะ น้ำตาลในเลือดสูงไขมันก็เยอะ อันนี้เรียกว่า ขาดสติในการบริโภค เราต้องเอาสติมาใช้ในการบริโภคนะซึ่งพระเรียกว่า โภชเนมัตตัญญุตา นะความรู้จักประมาณในการบริโภค และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือรู้จักเอาสติมาใช้ในการทำกิจการงาน เวลาคนเราเนี่ยทำงานไม่ว่า ทำกิจทำหน้าที่เราทำทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเช่น อาบน้ำถูฟัน กินข้าว หรือทำงานทำการเลี้ยงลูก ทำงาน ก็ต้องมีสตินะ ถ้าเรามีสติเนี่ย การทำงาน มันก็จะเป็นการ เสริมสร้าง ธรรมะให้เจริญงอกงามในตัวเราในใจของเรา ถ้าเรามีสติในการทำงานมันก็จะไม่ถูกความเหงาความเบื่อความเซ็งความท้อแท้ความเครียด นะความวิตกครอบงำจิตใจ เดี๋ยวนี้ คนเครียดเพราะ การงานเยอะ แต่จริงไม่ได้เครียดเพราะงานแต่เครียดเพราะว่าวางใจไม่ถูกเพราะว่าไม่มีสติในการทำงาน การมีสติในการทำงานเนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ย มันมีคำเรียกนะเรียกว่าชาคริยานุโยค ส่วนใหญ่ก็มักจะแปลว่าการประกอบ นะหรือ การ ประกอบความตื่น ไม่เห็นแก่นอน ปกติมักจะพูดถึงพระที่ บำเพ็ญเพียรดึกๆนะว่าเป็นผู้ที่มีชาคริยานุโยค ที่จริงชาคริยานุโยคมันมีความหมายกว้างกว่านั้นนะไม่จำเป็นต้องเป็นพระนักปฏิบัติธรรมก็ได้ ฆราวาสญาติโยมที่ มีสติทั้งวันนะมีสติเต็มตื่น ไม่ใช่ว่าไม่ง่วงก็จริงไม่นอนก็จริงแต่ว่า อยู่ในความหลง เพราะว่าขาดสติสังวรหรืออินทรียสังวรนี่ไม่ถูกนะ ชาคริยานุโยคหมายถึงว่าการมีสติในการทำกิจ ในการทำหน้าที่ตลอดทั้งวัน ไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศล ซึ่งเป็นสิ่งที่คนยุคนี้จำเป็นต้องมีอยู่แล้ว ถ้าว่ามีสติในสามระดับนะมีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆทางทวารทั้งหก มีสติในการบริโภคมีสติในการทำงาน ภาษาพระเรียกว่ามีอินทรียสังวร นะมีโภชเนมัตตัญญุตา แล้วก็ ชาคริยานุโยค ธรรมสามหมวดเนี่ยถ้าเรียกว่า อัปปานิกะปฏิปทา อัปปานิกะปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด เป็นทางสายกลางเลยทีเดียว ซึ่ง จะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปฏิบัติได้ คนที่บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่ที่จริงแล้วเนี่ย สามารถจะ มีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆได้ไม่ต้องใช้เวลาเลย ไม่ต้องสละเวลาเพิ่มเติมเพราะทุกวันนี้ก็รับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวอยู่แล้วทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ก็เพียงแค่เติมสติลงไป การกินก็เหมือนกันนะเราก็กินอยู่แล้วคารวะก็สามมื้อก็เติมสติลงไปในการบริโภค นะทำงานก็ทำอยู่แล้ว ก็เติมสติลงไปในการทำงาน ธรรมที่สำคัญนะที่ถูกมองข้ามไป เพราะว่า สามารถจะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ไม่มีคำว่าผิดนะ แปลว่าไม่ผิดอยู่แล้ว เป็นทางสายกลาง นะเป็นการปฏิบัติธรรม ที่สามารถจะทำได้ในชีวิตประจำวัน นะ มันไม่ต้องการเวลาเพิ่มเติม นะเพราะว่าทำอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ ทางทวารทั้งหกไม่ว่าจะเป็นการกิน หรือว่าการทำงานเพียงแต่เติมสติลงไป ให้เป็นอินทรียสังวรให้เป็นโภชเนมตัญญุตา ให้เป็นชาคริยานุโยค และมันก็ช่วยทำให้ไม่เพียงแต่การงานดำเนินได้ดีนะ แต่ยังช่วยทำให้ความทุกข์เนี่ยเบาบรรเทาเบาบาง และเป็นกำลังนะในการสนับสนุนให้ เกิดการ เห็นธรรม นะที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ